นี่คือถนนงามวงวานนะครับ วันนี้วันที่ ห้าพคสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราดูบรรยากาศ ของถนนงามวงวานกัน อันนี้อะไร อันนี้ห้างพันทิพย์ โอ้เงียบสงัด อันนี้คนยืนรอรถเมล์
ผู้คนก็น้อย
พันทิพย์งามวงวาน พันทิพย์พลาซ่า อันนี้ก็คือป้ายรถเมล์ก็มีแต่คนแก่กันเลย เมื่อก่อนคนเต็มเลย ช่วงนี้โควิด หายไปหมด เพราะว่าห้างไม่เปิด อันนี้ร้านเด่นแชมป์สูทประเทศไทย โอ้ทำสูทเออสวยเว้ย